สวัสดีจ้ะแม่น้อยจะเฮ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ พริกผัดเนย พริกขั่วเนยค่ะ น้ำจิ้มลูกชิ้นแซ่บเสดิร์ดหอมพริกขั่วเนย เห็นแน่นเขาขายใน YouTube มา ฉันก็จะกินเหมือนกันแหละ ใส่เนยลงไปค่ะ ใส่เนยลงไปรอเนยร้อนนะคะ เราก็จะใส่พริกสองอย่างแม่น้อยจะใส่เป็นพริกแห้งกับพริกเม็ดใหญ่นะคะ เราจะทอดพริกด้วยเนยก่อนค่ะ เผ็ดหน่อยเผ็ดมาก อยู่ที่เราทำแล้วก็พริกจะเยอะจะน้อยก็อยู่ที่เราเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ที่เฮาสิกินเนาะ นี่ค่ะ เนยก็จะผัดประมาณนี้ ใส่พริกลงไปอีกจักหน่อย เราจะทอดพริกก่อนค่ะ ใช้เป็นไฟกลาง ผัดให้หอมเนยไว้ก่อน ผัดหรือขั่วนั่นแหละค่ะ ขั่วใส่เนยเนาะ ค่อยๆทำใจเย็นๆ สูตรนี้แซ่บแท้แน่นอน ใส่ไฟอ่อนด้วยค่ะ อ่อนค่อนข้างมาหากลาง เพื่อจะให้พริกหอม เติมเกลือเข้าไปนิดหน่อย ให้มันมีความกรอบ นี่ค่ะ เริ่มหอมแล้วค่ะ เริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเทพริกไว้เนาะ เราก็จะทำน้ำพริก ทำน้ำจิ้มต่อ หอมเนยอีหลีพี่น้อง สมกับเขาลงใน YouTube อะ <coughs> น้ำจิ้มลูกชิ้นพริกคั่วเนย แม่นอีหลี หอมคัก ไฟค่อนข้างอ่อนมาหากลางนิดหน่อยเด้อค่ะเด้อ เราจะให้สีพริกค่อนข้างจะไปทางสีน้ำตาลก่อน จากนั้นเราก็จะพักไว้เพราะว่าพริกมันจะอมความร้อนนะคะแม่น้อยก็จะปิดไฟค่ะ เราก็จะพักพริกไว้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ สี เติมน้ำเลยค่ะ จะทำน้อยทำมากก็เติมน้ำตามที่เราต้องการเลยนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป ซอสมะเขือเทศนี่เวลาเราเปิดใหม่ๆมันจะเขย่าบ่ค่อยอยากลงเลยพี่น้อง อันนี้แม่น้อยใส่เป็นซอสมะเขือเทศผสมซอสพริกเนาะ โอเค จากนั้นก็ใส่น้ำตาลค่ะ จะให้ออกหวานนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป เข้มข้นหน่อย เข้มข้นหลาย ขึ้นอยู่ความต้องการของพี่น้องเลยค่ะ อันนี้แม่น้อยใส่ผงปรุงเห็ดหอมนะคะ ผงชูรส เปิดไฟเลยค่ะ ซอสหอย ขออภัยพี่น้อง อู้ย กินขั่วพริก ซีอิ๊วดำ เพื่อปรุงสีนะคะ คนเข้าเบิ่งสีก่อนค่ะ โอเค สีประมาณนี้กำลังสวยเนาะ ซอสปรุงรส เฮายังบ่ชิมค่ะ รอเดือดนะคะ รอเดือดพอ ใส่พริกป่นลงไปค่ะ รอเดือดอย่างเดียว เริ่มร้อนแล้วจ้า คนให้เข้ากันค่ะ เฮาก็จะผสมแป้งนะคะ แป้งมันไว้ แม่น้อยใส่เป็นแป้งมันฝรั่งค่ะ บ้านเฮาก็ใส่แป้งมันไทยก็ได้นะคะ เฮาจะผสมไว้นิดหน่อยเพื่อเฮาจะให้น้ำจิ้มเฮาเข้มข้นหรือเหนียวขึ้น แต่บ่เหนียวมากนะคะ เอาไม่เหนียวมากเกินไปเนาะ เดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึงค่ะ เฮามาเบิ่งพริกกันจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาพักทิ้งไว้เห็นบ่ สีมันก็จะเข้มขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่าเวลาเฮาผัดหรือว่าเฮาคั่ว เฮาต้องให้ออกสีน้ำตาลจักหน่อย แล้วเฮาเอาพักไว้มันอมความร้อน สีมันก็จะเข้มขึ้นมาอีก แต่ถ้าเฮาให้มันน้ำตาลแฮง เวลาเฮามาพักไว้มันก็จะดูออกไหม้เกินไป แต่ก็อยู่ที่ความชอบเนาะ ว่าพี่น้องมักสีขนาดใด ความสวยงาม ก็อยู่ที่ความชอบแล้วกันนะคะ ให้เบิ่ง กำลังจะเดือดแล้วค่ะพี่น้อง กำลังจะเดือดแล้ว เฮ็ดไว้นี่ก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้เป็นเดือนเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเวลาเฮาสิกินเฮาก็ต้องใช้ช้อนสะอาดนะคะ ตักออกมานะคะ แม่น้อยก็จะชิมคร่าวๆก่อน อร่อยเลยอ่ะ เติมเกลือลงไปอีกนิดนึง เพราะเมื่อกี้ในหม้อเฮามีเกลืออยู่แล้วเนาะ แต่เฮายังบ่ใส่เกลือเพิ่ม เพราะว่าเฮาใส่ซอสใส่หยังลงไปอยู่ น้ำจิ้มลูกชิ้นเฮาสิออกหวาน เค็มปะแล่มนะคะ เพราะว่าเฮาต้องคำนึงถึงลูกชิ้น บางอย่างก็จะพอดีกับน้ำจิ้ม บางอย่างลูกชิ้นจะมาเค็ม อย่างโดยเฉพาะถ้าเป็นฮอทดอกเนี่ย ถ้าอยู่ต่างประเทศเนาะ อันนี้เว้าถึงในกรณีต่างประเทศเลยก็ได้ ฮอทดอกนี่จะมาเค็มเลยค่ะ ถ้าลูกชิ้นก็เป็นลูกชิ้นไทยอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นฮอทดอกส่วนมากเขาจะเป็นของบ้านนี้เนาะ แซ่บแล้วค่ะ เผ็ดสะเดิด รสเลิศเลยแหละ อย่าทำให้เค็มนะคะ ถ้าอยู่ต่างประเทศนะคะ เน้นย้ำนะคะ โอเค อย่าเฮ็ดให้เค็ม เพราะมันจะเข้ากับลูกชิ้นฮอทดอกของบ้านนี้บ่ได้เนาะ เอาแค่พอนัวๆนะคะ เอาแค่นัวๆติดลิ้น อันก็คือเป็นแป้งมันที่เฮาผสมไว้เนาะ ใส่แล้วคนไปก่อนค่ะ น้ำจิ้มลูกชิ้นควรเป็นแบบไหน ถ้าให้แซ่บเลยให้ดีก็คือ ไม่ข้นเกินไป แต่ก็บ่เหลวเกินไป กะว่าเวลาเฮาเอาลูกชิ้นมาจิ้ม ให้มันติดลูกชิ้น แต่บ่แม่นติดแบบกินแป้งเปียก ดังนั้นเวลาใส่แป้งมันเนี่ย ค่อยๆใส่นะคะ ถ้าเฮาชิมรสชาติได้แล้วเดือดแล้ว เฮาค่อยๆใส่ อย่าใส่พรวดพราดนะคะ ถ้าใส่พรวดพราดแล้วมันจะข้นเกินไป มันก็จะเป็นเหมือนกินแป้งเปียกเนาะ เนี่ยจะใส่อีกนิดเดียวค่ะ เนี่ย ตักขึ้นมาเบิ่งแล้วก็ค่อยหยอดลงค่ะ ถ้ามันติดทัพพีแบบนี้แสดงว่าโอเคแล้ว เพราะว่าเวลามันเย็นแล้วมันก็จะมีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นอีกนะคะ เอาละค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟใส่ก่อน จวด ใส่พริกลงไปค่ะ ป๊าด จะไม่ซาดิสได้ยังไงนะคะ มาดูเลย น่าเจี๊ยะไหมล่ะ มาดูเลย น้ำจิ้มซาดิสของเรา น้ำจิ้มลูกชิ้นซาดิส ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยพี่น้องจ๋า ไม่แซ่บไม่อร่อยมันจะไปอยู่ไหนนี่ แช่ไว้จั่งซี้ แม่น้อยเคยเฮ็ดมาแล้วนะคะ ในหลายๆ รอบที่เฮ็ดมา แต่รอบนี้แม่น้อยจะใส่พริกคั่วเนยเนาะ นี่ค่ะ ในทุกครั้งที่ทำพริกแช่ไว้อย่างนี้ก็ไม่เหนียวไม่หยาบนะคะ อร่อยเลยแหละ ลองไปทำดูนะคะ ทำกินได้ ทำขายก็โอเคจ้า ทำเก็บก็ได้นะคะ เก็บไว้กินได้หลายมื้อ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ